รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงฝั่งทนแล้วก็มาขายหอย มีทั้งหอยเล็กหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่และหอยย่อยมีทั้งหอยน้อยตัวนิดนิดเดียว ไอ้หอยตัวโตฉันเอาไว้โชว์กลางลำ ไอ้หอยดำๆฉันพัดทิ้งน้ำไปเลยเชียว หอยรุ่งหอยโหลขายกิโลละบาทเดียวหอยบิดหอยเบี้ยวซื้อบาทเดียวแถม2 กิโล ชอบหอยอะไรก็มาเลือกเอาเอง
อะไร
ก็หอยอะไรวะเนี่ย
พ่อ พ่อหยุดเรือก่อนสิพ่อ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่
เอ้า
มันลงทุนมันลงทุน
ก่อนดีๆก่อนดีๆระวังระวังระวังช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันมาได้ก็ปล่อยมัน
เอา
นี่ เอ็งหนีเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมถึงว่ายมาไกลขนาดนี้
อะไร
เอ้า นางเงือก
ไปไหนกันเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แม่กำลังพาผ้าไผ่หนีนางผีเสื้อสมุทร อีหนูขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปทำไมอะ
ขึ้นมา
มือไม่พายอย่าเอาเท้าไปลาน้ำ มันไม่ทัน
เดี๋ยวนะ
ขึ้นมา
สาวงามท่านนี้เป็นใครกันแล้ว
อ๋อนี่เป็นลูกสาวของข้าเอง
ใช่
นี่อีหนูเรากำลังพาพระอภัยมณีไปเกาะแก้ว
จะพาไปทำไมเกาะแก้วล่ะจ๊ะแม่ พาไปเกาะเกร็ดนู่นมีของกินเยอะแยะเลย
มันก็พูด
ปั่นจักรยานด้วยนะปั่นจักรยานแบบว่ารอบไอ้เนี่ย รอบเกาะ
เดี๋ยวกูจะพาไปเกาะกลางถนน ขึ้นมาไอ้หนู
ขึ้นมาเถอะจ้าขึ้นมานั่งบนก่อน
ขึ้นมา
พ่อจะไม่ขึ้นไปหรอกจ้ะ
ขึ้นมาเถอะ
เฮ้ยผู้ชายทั้งนั้นเลย
ถ้าเดี๋ยวขึ้นมาจะถีบให้ตกน้ำเลยนะ
พ่อจะไม่กล้าขึ้นหรอกผู้ชายเต็มเรือ
ขึ้นมาเถอะจ้า
เห็นไหมเขาเชิญอย่างนี้เลย
ขึ้นไหวไหม
อุ้ยเขาจะมาจับมือฉันน่ะ
อ่ะถ้าขึ้นไม่ได้หาอะไรแข็งๆเหนียวขึ้นมา
อะไรอ๋อ
จับปีแล้วก็ขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมาข้างบนก่อน
เลยอ่ะ
เนี่ยนั่งอยู่บนนี้ดีแล้ว ไม่ต้องไปว่ายน้ำให้เหนื่อย
ท่านเป็นห่วงข้า
จ้า
พ่อ
อะไรลูก
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
ใครมา
แม่ตามมาติดๆนั่นแล้ว
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทร
นี่พ่อเงือกแม่เงือกไหนๆท่านก็ช่วยข้าแล้วอะช่วยข้าให้ตลอดรอดฝั่งนะข้าไม่อยากกลับไปอยู่ในถ้ำกับนางผีเสื้อสมุทรอีกแล้วอะ
นี่
ใจเย็นเดี๋ยวค่อยๆคิด
ทุกคนใจเย็นนะเอางี้ดีกว่าค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวฉันจะพาเขาขี่หลังแล้วก็ไปเกาะแก้วพิสดารเองส่วนพ่อกับแม่รับมือนางยักษ์เลย
ให้แม่ไปสู้กับนางยักษ์
ว้าย
หนูมันจะเสี่ยงเกินไปเปล่า
พ่อรีบหนีไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปรับหน้าแม่ไว้แม่ไม่ทำอะไรผมแน่นอนรับรอง
เราถ้าเราไม่เสี่ยงรับหน้าไว้จะให้ลูกมันเสี่ยงหรือไง
ได้
พ่อรีบหนีไปแล้ว
เสร็จแล้วตามพ่อไปที่เกาะแก้วพิสดารนะ
จ้าพ่อหนีไปเร็ว
ไม่ต้องล่ำลาเสียเวลา เร็ว ไม่ทันแล้วล่ะ
แม่ใจเย็น แม่
โอ้โห กันเชียงกันเชียง ปีศาจเฮ้ยภาคกบผีเสื้อผีเสื้อ
เดี๋ยว
กันเชียง
สนุกมากใช่ไหม เราเป็นยักษ์ไม่ต้องไปว่ายกับมาเราตัวใหญ่เราเดินในน้ำได้
ไม่ได้แปลงยักษ์เลยอ่ะ
เราใหญ่เราใหญ่
อยู่ในนี้ทุกคน
ระวังตัวนะลูก แล้วเรา เอ็นเลยบนเรือ
แหม พี่อภัย
โอ้โหหวานเยอะ
ทำไมหนีข้ามาอย่างนี้ดูสิหนีข้ามาแล้วไปอยู่กับนางเงือก
นางเงือกค่ะ
ดูสภาพมันสิข้าแล้วโมโหยิ่งนักเจ็บใจยิ่งนักออกไปหาอาหารแค่แป๊บเดียวเอง
เป็นไง
พวกแก
ใคร
จะต้องตายด้วยน้ำมือข้า อีแก่ทั้งสอง
ใช่แม่ไอ้สองคนเนี่ยมันเป็นคนดึงหินออก
ช่วยมึงนะเนี่ย
มันเอาหินออกจากปากถ้ำแล้วให้ผมสองคนหนีมาครับแม่
อย่าไปโทษคนอื่นสิลูก
เอาตัวรอด
แหมใจหายแวบเลย
หุบปาก ข้าโมโหยิ่งนักแกเอาตัวผัวข้ามาจะขโมยผัวไปจากข้าเหรอข้าจะฆ่าพวกแกทุกคน
บอกแม่เจ้าขา
ว่าไง
อย่าเอาพวกมันไว้ค่ะ
วิตายแล้วเมื่อกี้ได้ว่ายทะเลมา
ใช่
ที่เลือนหายขึ้นเยอะเลยเนาะ ที่เลือนหายเลยว่ายทะเลอะ
แพ้น้ำเค็มค่ะ
จ้ะ
เล่นขนาดนี้รู้ใจแม่นมเขาหรือเปล่า
แม่เจ้าขา
เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะไปบอกเขาเป็นขี้เลือด
มานี่เจ้าค่ะ
ว่าไง
ไปไหนแล้วมานี่เรามาพวกเดียวกัน
มีอะไรแม่นม
นี่ เดี๋ยวอีฉันจะกินอีแก่สองตัวนี่เองค่ะ
ได้
เรากินมาเลยแบ่งมันกินให้อร่อยเลยค่ะ
เราต้องได้ยินไหม
เพื่อล้างแค้นค่ะ
ถ้างั้นแม่นมจัดการพวกมันก่อน
ระวังนะเขาเงือกแม่เงือก
ระวังตัวนะ
เงือกแกอย่าอยู่เลยตายซะเถอะ
แทงจึกแทงจึก
โอ้เดี๋ยวนี่ ดูทั้งละครอ่านทั้งหนังสือ ไม่เคยเห็นน่ะนางเงือกพกมีด มายังไงมายังไง
แหมไม่ใช่แต่มีดเลยมันไม่เห็นหรือว่าไม่มีตั้งแต่ตัวแม่นมแล้วกูก็ไม่เคยเห็นผีเสื้อสมุทรมีแม่นม
แกอ่านไม่ครบแกอ่านไม่ถึงไง
นี่มึงก็ดูไม่ครบอ่านไม่ถึงดำน้ำหยิบมา
เราก็ได้มาสงสารมันเลย
อ้าวงั้นแทงอีกที
นี่
ข้าขอลาก่อน
แม่นม
ล้างจานให้ด้วย
ล้างแค้น
ล้างแค้น
จานที่กินไว้ยังไม่ได้ล้าง
หลุย
จะรีบไปไหนอะ
แหม
หลุยเพื่อนรัก
มีตลกด้วย
เจอกันวันพุธ พฤศจิกาหน้า
พุธหน้า
ข้าลาก่อน
หลุย
พบกันใหม่เรื่องหน้า
พฤติการ
พวกแกฉัน
จะโดนฆ่าแล้ว
จะฆ่าแกสองคนด้วยน้ำมือของฉันเอง อย่าทำพ่อฉันอย่า
เฮ้ยพอเงือกไปเงือก
แม่อยา แม่อยาฆ่าเอง
ปล่อยเขาไอ้หนูต้องช่วยพ่อลูก
นี่
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขานี่
ฮะแกสองคน
มีเงือก
ทำไม
รีบพาพ่อพาภัยหนีไปสิจะปล่อยให้พ่อแม่ตายฟรีไม่ได้อะไรเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ยังไงฉันก็ต้องได้ผัวก่อน <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋าฉันไปก่อนนะเดี๋ยวขี่หลังฉันไปเร็วลงไป
ขี่หลัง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 
ลงไปลงไปนี่ลงไปสิ
เอาลงก็จมตาย
ไปเร็ว
โอ้ตาย
ไป
พ่อ
ไป
พ่อ
เร็วเร็วไป
ดีก้นกกไม่หักกระบุญ
ดูแล้ว
เราตายเราตายเราตาย
โอ้ลื่นปื้ดไปอย่างนี้ไม่ใช่ตรงนี้กูต้องเกาะหลังมึง
ใครขี่ใคร
เราตายแล้วเราตาย
ไป ยัง
ไม่ตาย
เดี๋ยว
เร็วเร็ว
มันไปยากไอ้หนูเล็ก
มันขึ้นได้
มึงอย่าเล่นสอยอย่างนี้สิ กูไม่คิดอะไรหรอกแต่คิดทั้งคืน จะทำไปเล่นรู้แล้วจะเกาะไปสู้ไปสู้ไป
มา
เฮ้ยไปก่อนนะลูกตามพ่อมานะ
มันกอดแน่นๆสิ
รู้แล้วไปเร็วขึ้นมาแล้วเอาไหม
รีบไปเร็วรีบไป แม่
ไม่ต้องมายุ่ง
มัวแต่มาฆ่าไอ้แก่สองตัวนี่แหละรู้ว่าพ่อหนีไปแล้ว
หนีไปไหนอะ
นู่นไง
ฮะ ไหน
นู่น
ทางไหน
เกาะ นู่นน่ะ
ข้างหลัง ตายยังไม่ตายอยู่เลย นี่ฆ่าไปก็ลืมนึกด้วย
ทำไมอ่ะ
แก่ขนาดนี้หนังเหนียวตายเลยเนี่ย
กินไม่ได้หรอกต้องไปทอดก่อน
ไม่เป็นไร
มันไปนู่นแล้ว
ทางนู้นเหรอ
ครับ
ทางนู้นเป็นเกาะหลีเป๊ะแม่ไปก่อนนะลูก
ครับโชคดีครับแม่
พี่อย่าไป
เดี๋ยวผมตามไป
พี่อย่าไป
กล่าวฝ่ายพระมุนีฤาษีหยุด เสียงเหมือนท่านประยุทธ์ซุปเปอร์สตาร์ เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับการบำเพ็ญเพียรการอยู่ในศีลธรรมมันก็ดีอยู่แล้วเพื่ออะไรเพื่อรักษาคุณงามความดีรักษากรอบระเบียบให้ทุกคนอยู่กันได้ทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยเห็นไหมที่เราอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเรามีอะไรเพราะฉะนั้นเวลาพูดทุกคนต้องฟังด้วยเข้าใจไหม พูดถึงอาคมก็เก่งแท้เพราะได้ปลาอกกะแลที่หามา จากทะเลบ้านอ่าวน้อยขายแผงละ100 กว่า ก้างปลาเราก็มีเป็นของดีดีเอาจากประจวบมา บำเพ็ญเพียรในอ่าวไทย อยากจะมีรายได้เลยมาขายปลา130จะ130ปลาอกกระแลหวานหวานของพระเจ้าตา
ท่านมาแล้ว พระเจ้าตา
เอ้า นั่นหาใครมาซื้อปลาอกกระแลเจ้าตาหรือ
ใช่มีสัก3 แพ็คไหมจ๊ะเอ๊ะบ้าเหรอ นี่พระอภัยเจ้าค่ะ
นี่เจ้าพาเข้ามาแล้วพ่อแม่เจ้าอยู่ไหนนางเงือก
โอ้
โอ้ย
ท่านพ่อท่านแม่เราโดนนางผีเสื้อสมุทรมันกินไปแล้วเพคะ
นั่นไง ข้าว่าแล้วข้ามีลางสัง
สังหรณ์
ข้ามีลางสังหรณ์ไง ว่าพ่อแม่เจ้าล่ะกำลังมีเคราะห์ ข้าถึงให้เจ้าน่ะรีบไปตามพ่อแม่ของเจ้ามาสะเดาะเคราะห์ไง
แล้วเวลาสะเดาะเคราะห์ต้องใช้ยังไงอ่ะ
ก็ซื้อปลาอกกระแลของพระเจ้าตา999แพ็คไปจุดธูปกลางทะเล
โอ้ พี่ไพ
พระเจ้าตาขอรับ
อะไรหรือ
ข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าตา อยากจะให้พระเจ้าตาช่วยข้าให้พ้นจากเงื้อมือนางผีเสื้อสมุทรด้วยเถิด
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่ข้าจะช่วยเหลือเจ้านะ เจ้าเป็นใครหรือพ่อหนุ่มจมูกบาน
เล่าธรรมดาโลกไม่จำ เขาจะเป่าปีเล่าเรื่องให้พระเจ้าตาฟังก็แล้วกัน ฟังนะครับ
พระอภัยได้สดับสุนทรถามจึงยกความก่อนเก่า เล่าแถลงจะหนีนางกลางสมุทรก็สุดแรง รำพันแจ้งความจริงทุกสิ่งไป
แค่หลุดอีกแล้วอะค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นเช่นนี้แหละพระเจ้า
ไหนเจ้าลองเล่าใหม่สิพอดีเมื่อกี้พระเจ้าตาไม่ได้ฟังมัวแต่รับออเดอร์ปลาอยู่นะลูก
แน่ โอ้พระเจ้าตาจะมีเวลามาตลกอีกเนี่ยหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ย
ข้าหยอกเล่นข้ารู้ว่าเจ้าสองคนน่ะเครียดมาข้าอยากให้เจ้าคลายเครียด เจ้าจงฟังข้านะ <coughs> อันโยคีมียานว่าลานรัก จงพำนักอยู่ให้สม อารมณ์หมาย อันยักษ์สีผีสางสมุทรพลายมาถูกสายชายหาดก็ขาดใจ เราลงเลขเสกคำไว้สำเร็จ ดังเขื่อนเพชรพูดปีศาจไม่อาจไกล มันอยู่แต่ห่างห่าง ช่างปะไร ทำไม่ได้นักดาเจ้าอย่ากลัว
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีสิเพคะพระเจ้าตาผีเสื้อสมุทรมันไม่กล้าเข้ามาที่เกาะเราแล้ว
ใช่
อุ้ย
เงือกเอ้ยเจ้าไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นและเจ้าไม่ต้องกลัวอะไร เพราะอาจารย์เนี่ยได้เสกโลโซ
เสกคาถา
เพราะพระเจ้าตาเนี่ย ได้เสกคาถา ลงม่านยันกันภัยไว้อีกชั้นหนึ่ง
โอ้
รับรองว่านางยักษ์ไม่สามารถทำอะไรพวกเจ้าได้ <coughs> นี่ เจ้าสองคนน่ะ <coughs> เดินทางมาเหนื่อยแล้ว5 วัน 5 คืนเต็มๆเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เข้าไปพักที่สำนักของอาจารย์ก่อนนะ กระจกอยู่ด้านซ้าย ผ้าห่มลายอยู่ในตู้สบู่มี2 อันยาสีฟันสั่งเอาเองจะดูหนังเด็กกดเลข4จะดูหนังดีกดเลข23เข้าใจไหม
ถ้าขอชั่วคราวกันแล้วกันนะ
ชั่วคราวไม่มีผ้าห่มนะ
อ๋องั้นเอาค้างคืนไปเลยจะได้อะไรเนี่ยพระเจ้าตานี่ไม่ใช่บังกะโล
พระเจ้าตาล้อเล่น
โอ้ ขอบคุณพระเจ้าตามากๆที่เมตตากับหลานถึงขนาดนี้ งั้นหลานขอเป่าปีทดแทนบุญคุณพระเจ้าตาอีกสักเพลง
นี่อดอยากการเป่ามาจากไหนล่ะลูก
ก็อยากจะให้พระเจ้าตามีความสุขหลานเป่าเพราะนะพระเจ้าค่ะ
ไหนลองเป่า
ลองฟังนะ
ได้ลูกเอ้ย
พี่ไผ่ พี่ไผ่ พี่ไผ่เป็นไรอะ
กินยามาหรือเปล่าเนี่ย หลับยากหลับเย็นเนี่ย
อ่ะขออีกเพลงหนึ่งแล้วกัน
ต้องเจอเพลงบทนี้ นะไม่รีบไปทอดปลาอกแล้วเหรอ
ออเดอร์หมดแล้วลูก
ลูกค้าอยากลองกินทอดมาเองหมดเลย จานเด๋อไม่ได้กินสักก้างหนึ่ง
แล้วก้างปลาเขาเป็นยังไง
อะไรนะ
ก้างปลาเขาเป็นยังไง
มึงกินอะไรมาเนี่ย
กินปลาอกแล้วมันแหละ
กินอะไรเนี่ย
ปลาอกแล้วเหม็นคาวอ่ะ
ฟังนะพระเจ้าตาจ้ะ
หลับแล้วพระเจ้าตาหลับแล้วเพคะ
เอ้า ทำไมหลับง่ายดายขนาดนี้
ใช่
พระเจ้าตาก็หลับแล้ว
ค่ะ
ลมพัดสบาย สถานที่เงียบสงบ น่าจะหาทำอะไรยัง
ฮะ
นอนตรงนี้ไม่ได้ โอ้โหเหมือนรู้เลยมึงเนี่ย
เสด็จพี่จะทำอะไรเหรอพี่คะ
เงียบผัวถึงเยอะ
เสด็จพี่อ่ะ
ล้อเล่น พระเจ้าตาหลับแล้วเอ๊ะทำอะไรดีนะ
อุ๊ยน้องก็ไม่รู้หรอกว่าเสด็จพี่ทำอะไรอ่ะ
เล่นดีๆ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 
อะไร
เล่นโอ้โหถึงลูกถึงคนแล้วกันมึงเนี่ย
อะไรนะเขาเปิดประตูกระโปรง
เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ
ก็ไม่รู้ว่าเสด็จพี่จะทำอะไรอ่ะ
เอ๊ะไปหาที่เงียบๆข้างในดูดีกว่านะนางเงือกเอ้ย
โอ๊ย
ตามมา
ตามแล้ว
ตามมา
ตามแล้ว
ถามอะไรก็ทำได้
ทำได้
ยอมหมด
ยอมสิ
งั้นตามมา
พ่อเอ้ย พ่อ
ไอ้
พ่อ
เอาโถยลูกเฮ้ย
ทำไม
จะรีบมาทำไมนักหนาเนี่ย
มีอะไร
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเดี๋ยวยักษ์เดี๋ยวปลา
ข่าวดี
มีอะไรลูก
แม่ตามมาถึงเกาะดีแล้ว
แม่ตามมานี่ <laughs> ช่างเป็นที่ข่าวดีมึงบ้าหรือเปล่า มึงพาแม่มาทำไมเนี่ย
ไม่ได้พามันว่ายน้ำมา
บอกให้ หลอกไปที่อื่น
หลอกไปแล้วว้ายมาแล้ว
เฮ้ย หลบก่อนลูก
เสด็จพี่
หลบก่อน
โอ๊ยเสด็จพี่ มาอยู่นี่เองเสด็จพี่
เอ้ยอุ้ยโดนคาถา
เหยียบขี้บุหรี่
แล้วเอา
ทำไม
เฮ้ย โดนคาถาเฮ้ยโดนคาถา
เปลือกหอย
เอ้าเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้นี่ลบ
เดี๋ยว นี่ข้าขึ้นไปไม่ได้เหรอ
พระเจ้าตาเสกคาถาล้อมรอบเกาะแก้วพิสดารไว้หมดแล้ว
โอ้โห ข้าเสียใจเหลือเกิน โธ่ เดี๋ยวก่อนจะเคลียร์กับเจ้าเคลียร์กับลูกก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
สินสมุทร
เสียหมดแม่เรียก
มีอะไรครับทารามว่าอะไรครับ
ทาราไหนเล่า สินสมุทร
ครับ
อย่านะจะฝันร้ายนะลูก
ครับผม
สินสมุทร
ครับ
เมื่อกี้บอกแม่ว่าพ่อเองไปเกาะไหน
เกาะตรงนู้นอ่ะ
หลีเป๊ะ มันคนละฝั่งกันตรงนี้เลย เดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวกลับไปนะแม่จะเอายาเบาหวานเทชักโครกให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
อย่าทำกับลูกอย่างนั้นนะ
อย่าทำนะ
จะเททิ้งหมดเลย
อย่าทิ้งนะเดี๋ยวพุธหน้ากูไม่ได้มา
เจ้ากลับไปก่อน กลับไปที่ถ้ำของเจ้าก่อนและอีก3 วันพี่จะตามเจ้าไป
นี่จริงหรือหลอก
หลอกจ้ะ
นะ เฮ้ย
เอ้ยล่า โดนคาถาจะไปแห่งใดหรือนี่อยากมาไล่เขาดีไปเรือตีแล้วไม่ต้องมาเจ้า
ไปขิงนะ
หันหัวเรือไปทางนู้นเลยค่ะ
นั่นอะไร
เราต้องไปพักที่เกาะแก้วพิสดารค่ะ
มึงกับกูเพิ่งมามึงรู้จักเกาะนั้นได้ยังไง
ก็